ทาแป้งค่ะ ใหม่นะคะสบายใหม่ ลงมาเสวยเครื่องเส้นกระยา
กระยาบวชที่แม่เพท้องเพ ใส่ มีกล้วยมีอ้อยมีส้มมีมะยมมะเฟือง หัวข้าวมาเสวยสิเจ้าแม่ ก็ ทีนี้ก็ให้ลูกสักร้อยเวียนลูกจะมาทำบุญทำทานรับประทาน
เด็ก อยู่กับพี่น้อง ร่วมท้องสองคนฝาแฝด ท่ามกลางสายลมแสงแดดที่แผดเผาอยู่กลางทุ่งนา กายได้ ขายหน้า นุ่งดำสวมดำไรเขาเพราะเรามันจน เกิดมาทั้งที่เป็นคน กลัวอะไรกับเรื่องจนมี จะจนคนแพ้หรือมีมิใช่อยู่ที่ปริญญา
อยู่นะครับเริ่มต้นด้วยเสียงแม่ครูทั้ง
ได้มีผลผิดเยอะๆและภูมิเจ้าที่ธรณีพระแม่คงคาฝากแม่ลูกด้วยอย่าให้หมดหมดเพลียเมิดมารบกวนแม่ของลูกนะคะ